ถามยาย
พี่ไข่ลูกอยากมาถามให้ค่ะลูกสาว ลูกสาวค่ะ เรียนจบมาค่ะ
ลูกสาว เรียนจบแล้วเหรอ
ค่ะ เรียนเขาก็เรียนจบมา
จบที่ไหนพี่
จบมหาสารคามค่ะ
สหสารคามสายอะไรเหรอ
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์เหรอ นิติศาสตร์จบมาแล้วเป็นอะไรอ่ะ
กฎหมายค่ะ
กฎหมายเหรอ
ใช่
เป็นครูไม่ได้เหรอ ชอบไหมครู คุณครูใจดีทุกคน ไม่ชอบคุณครูเหรอ ทำไมดวงมันมาเป็นคุณครู
ดวงเพิ่นอยากไปทางธรรมติค่ะ
เป็นอาจารย์
เป็นผู้พิพากษาเหรอ นะ
ถ้าไปสอบแหมค่ะ ที่มีบุญวาสนาได้เป็นทางราชการทางงานดีบ่
ข้าราชการ
ถ้าเป็นครูก็เป็นข้าราชการได้
ค่ะ อืม
พี่หญิง ถ้าเป็นทนายเป็นคุณครูทนายได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะต้องเรียนต่ออีกหน่อย
ใช่เขาเป็นทางครูอ่ะดวงมันเป็นทางครูอ่ะ
ค่ะ
หนูจบเนยัง
ยังค่ะ หนูเพิ่งเรียนจบ
หนูต้องขยันกว่านี้หนูต้องเป็นครู
ต่อเนแล้วไป
อย่ามาเป็นคนยืนพูดเลยเป็นครูสอนดีกว่า ดวงมันไปอย่างนั้นน่ะ ดวงเป็นครูผู้นำไง ไม่ต้องเหนื่อยนะพี่หญิงนะ บาปเหรอ
ไม่ถ้าเป็นทนายอะบาป
บาป เป็นครูดีกว่า
เพิ่นสิมีบุญวาสนาได้เป็นบ่ค่ะไปสอบเพิ่นค่ะ
เอาก็บอกอยู่นี่ไงยายไม่ฟังเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ฟังทียาย
ค่ะ
แล้วแต่ไปคิดเอาแต่ใครเห็นแบบนั้น
ค่ะ
ฝืนไปก็เหนื่อยเปล่าแต่เห็นแบบนั้น เรียนเพื่อเป็นครูดีกว่า ไม่บาปด้วยพี่หญิงบอก
โอกาสทำบาปไม่มี
เอาเอาลูกเร็วๆให้มัน
แล้วแม่อยากให้ลูกเป็นอะไร
แล้วแต่ลูกมักค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ พอดีถามให้อั่นลูกสาวคนใหญ่ค่ะ เนี่ยนำแหน่ค่ะ
คนใหญ่
จ้า จ้า คนโตล่ะค่ะ
พี่คนโตค่ะ
อ่าคนโต
ได้คันเว้าลาวคนโตพี่สาวอั่น
พี่สาวคนนี้แล้วยังไงเหรอ
ค่ะ
อ่าการงานปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เขาทำงานอะไรครับ
อ่าเป็นเซลล์ขายรถไฟฟ้าค่ะ
รถไฟฟ้าอ่ะขายได้ลุง ไปได้ ปากดีนะ เธอ
ค่ะ
ปากดีปากขายปากเจ็บนะเธอ ขายได้
ค่ะ
อาชีพดูแล้วเป็นเซลล์
ค่ะ
ปากดีปากร้ายปากนะเธอ
ยายโป๊บพี่มายายถามให้นำแหน่
ไปได้
เร็ว ยายโป๊บ
ขายดีเลยจ้ะ
มาพี่มายายถามแล้วแม่ ถามว่า พอดีหลานชายนำค่ะพี่ชายถามอีกว่าค่ะ
ครับ
เพิ่นสิไปสอบอัน
ครับ
ปีนี้อยู่ป หกค่ะไปสอบเพิ่นสิ สอบให้ลูกกัลยาสอบหยังที่มีบุญวาสนาได้ได้บ่ครับ
สอบอะไรอ่ะ
สอบขึ้นมัธยม
โรงเรียนกัลยามหนึ่ง
เข้ามหนึ่งเหรอ
มหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
แก่นนครใช่ไหม
แก่นนคร
โรงเรียนประจำจังหวัด
แล้วนายเรียนเก่งหรือเปล่า
เรียนเก่งไหม
นายเรียนไม่เก่งแล้วมันจะเข้าได้เหรอ ฮะ
เรียนไม่เก่งนะ
ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ตั้งใจเรียนไหมคะ
เห็นไหม มันสายหัวมันไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยมันจะสอบได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
แล้วได้พาไปเรียนพิเศษหรือติวกับเขาหรือเปล่า
เรียนเรียนอยู่
ได้ไปเรียน
ครับ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนปะ
ตั้งใจเรียนนะ
ไม่ครับ พูดกับพี่ไข่ดู
ครับ
ถามไม่ได้ให้ตอบ
ตั้งใจเรียนไหม
ถามว่าตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจไหม
มันยากอยู่นะยายน้องไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่
ค่ะ มันจะได้ไปแก่นนครนี่แหละนะ นครขอนแก่นนี่แหล้วนะ
น้องต้องตั้งใจกว่านี้นะ สอบตอนไหนอ่ะ
ตอนตอนเรียนไหน
เดือนไหนอ่ะ
เดือนหน้า
เรียนหน้า
เดือนหน้าเหรอมันจะทันไหมเนี่ย
ค่ะ
นายต้องไปเข้มแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เล่นได้โทรศัพท์
แต่นั่นนะ มันเห็นแววไปไม่ได้นะ อ้าวถ้ามันไม่ได้แล้วน้องไปเรียนไหนอ่ะ
เราจะไปเรียนใดไหม
มีที่หาสำรองไว้ไหมอ่ะโรงเรียนวัดเอามา
โรงเรียนวัดเอาไหม
เรียนนครที่เดิม
อยากไปไหม
นางก็ต้องสอบไม่ได้แต่ไม่เห็นแววอ่ะ
นะ
น้องไม่ได้ตั้งใจเลย น้องขี้เกียจ
น้องขี้เกียจน้องอยากไปโรงเรียนดัง
อืม แต่น้องต้องตั้งใจกว่านี้นะเร่งทำเข้า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเรียนที่ไหนก็ได้
ครับ
พี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับพี่ไข่ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับพี่ไข่ครับขอบคุณครับพี่ไข่ก่อนลูก
อ่อยเนี่ย
ถ้ามันอ่อยไงพี่หญิง มันไม่มีพลังเลยอ่ะ
ครับ
เอาลูกอมให้น้า
เอาพี่ไข่
โอ้ขอบคุณ
หน่อย
เอา
ครับกราบลงลูกกราบลงกราบกราบลงลูกกราบสามครั้งลงครับ
ครับ
พี่ไข่เอาให้
ให้เรียนหนังสือเก่งๆให้น้องตั้งใจ
จะให้น้องไป ครับ
ไปนั่งถามอีกแน่นั่งถามพี่ไข่อีกแน่นั่ง
เรียนนะ อืม
มันไปเร่งทำดู
เอ่อ งานที่ได้ตอนนี้ทำไปจะรุ่งไหมคะ
งานอะไรเหรอ
งานบริษัทกฎหมายค่ะเป็นธุรการ
คิดว่าจะทำนานเหรอ มันไปนานไม่ได้นะ
ค่ะ
มันแวบๆอ่ะ ได้ก็แค่ได้เรียนรู้ไปก่อน
ค่ะ
แต่ว่าให้จีรังยั่งยืนไม่ได้
ค่ะ
แค่ได้แวบๆได้เรียนรู้แค่นั้นเองไม่กี่เดือนหรอก เห็นอย่างนั้นนะครับ ไปสอบเป็นคุณครูได้
อ่าเป็นคุณครูเด้อสันไง
ดีกว่า
คันสอบเป็นคุณครูสิได้ตีพี่ไข่
อ้าวบอกแล้วมันก็ต้องได้ที่ถ้าตั้งใจอ่ะ ไม่ใช่บอกว่าได้แล้วนั่งนอนกินไม่อ่านหนังสือไม่ตั้งใจสอบมันจะได้เหรอยายดม
ยายดม บ่ลืมยายดมแจ๊กเกียว
ยายดมตำน้ำพริกอร่อย
เออยายดมแต่น้ำที่คืออะไรวันนี้ก็เอามา
วันนี้ก็เอามาฝากพี่ไข่อยู่เด้
นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เอาไงพี่
เอาไงอีกบ่ถามอีกบ่ถามนี่ถามถามนี่
ถาม
ถามพอเนี่ย
ถามว่าเทา
ไหมคะ
เทาเอายังเทา
เพิ่นบ่กล้าถามพี่ไข่
ผู้พอนั่นสิได้เป็น
ผู้พอนั่นเพิ่นสิลง
อยู่คณะ
ผู้บริหาร
ทีมผู้บริหารกับนายกบ่ค่ะ
ทำไม
นายกคนไหนอ่ะ
นายก
เขานี่เป็นอะไรเจ้าของ
นายกผู้หญิงค่ะนายกผู้หญิง
ใน คนผู้หญิงครับ
เอารูปให้เราเบิ่งแน่
แล้วพ่อทำตำแหน่งอะไรอ่ะ
เป็นรองนายกครับ
รองนายก
เดี๋ยวนี้เป็นสมาชิกอบตครับ
นายรูปนายกเขาได้แล้วเหรอ
ยังยังยัง
สมัยหนา
ประมาณเดือนพฤศจิกาหรือลูก
คนนี้เหรอ
จะได้บ่ถามไปคน
อันเพิ่นไปร่วมทีมน้ำกันค่ะ
ของทีมกันได้บ่
กันจะได้ไหมคะ
เข้าทีมด้วยกันได้ไหมคะพี่ไข่
วันนี้เขาไม่ได้มาเหรอ
บ่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาครับ
เขาเริ่มสอบกันเมื่อไหร่อ่ะเริ่มสมัครวันไหนอ่ะ
อีกนานอยู่ ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ ถ้าตามปกติวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาหมดวาระของนายกคนปัจจุบัน
ใครอ่ะเจอเขาอ่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมา
เออเดือนเดือนเดือนหน้าจะมาหา
มามีอะไรถ้าเขาอยากผ่านเขาต้อง
ต้องแก้ไข
ถ้า
มาด้วยตัวเอง
ต้องแก้ไข
ไข่
ครับ
ต้องมีอะไรแก้ไขพี่ไข่จะบอกให้ ต้องมาด้วยตัวเองนะคะ
มันจะยากไหมครับถ้า
ก็ให้เข้ามา
ยังไม่ได้คุยกันเลยลุง มาก่อนชีอย่าไปมองหาแต่ยากสิมันมีทางแก้ถึงบอกอ่ะ
ครับ
ครับ ลุง
แต่ร่วมทางกันได้ใช่ไหมคะพี่พี่ไข่กับกับกับ
บอกเขามาก่อนสิ
ให้เขามาก่อนแม่
ได้เห็น
เจ้าตัวก็ต้องมาก่อนเพราะว่ามีเรื่องต้องแก้
ลุงมึงฆ่าสัตว์อะไรไว้เยอะบ้าง
ธรรมดาครับ
อะไรธรรมดา
ธรรมดาต้อง
เราทำกินทำ
ก็ทำกินทำอะไรอย่างเงี้ย
หมูหมาแมวมีไหม
ยังหมูหมานี่ยังยังยังไม่เคยครับ
แมวมีไหมวัวควายมีไหม
มีมีครับ แต่
ลุงต้องไปแก้แล้ว ไม่งั้นอดอบตนี่ก็ต้องมาด้วยเนี่ย ไม่งั้นฉลุยนะเนาะชีวิตคนเราอะครับใครจะบอก ถ้าเราจะเดินแล้วมันมีขวากหนามอะมันก็ไปลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดขวากหนามเนี่ย ถ้าอยากจะเดินแบบองอาจแล้วปลอดโปร่ง แล้วไม่อุปสรรคน้อยก็ต้องมาคุยกันนะครับ ต้องมาแก้ไขอุปสรรคขวากหนามนี่แหละ ลุงอ่ะยังมีพลังงานไม่ดีเลยเนี่ยใครมองเห็นอ่ะ
ครับ
เราให้มาพร้อมกันกับ ผู้หญิงคนนี้แล้วเราค่อยมาคุยกันนะแล้วใครจะบอกทางแก้ เดือนเดือนหน้านะครับใครมากับแม่เดือนหน้า ยังมีเวลาอยู่นะครับรีบแก้ไขนะ นะลุงนะ ครับ จบ
มีอะไรถามอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
ครับ
คุณพ่อต้องไปแก้ซื้อบวชให้สรรพสัตว์ก่อนค่ะ
ครับ
สิ่งที่หวังก็จั่งสิได้ บ่ซั้นก็เขาก็ขัดขวางอยู่นี่
ใช่ ใช่เขาไม่ต้องการเห็นความสำเร็จของเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นขวากหนามขวางทางเรา
แล้วขาสัตว์ใหญ่
ก็เอามีดปาฟันออกไป
บวชสรรพสัตว์ก็ประมาณต้องไปบวชต้องไปซื้อ
นะ มันโผล่หน้าเฉยไข่อยู่ตอนเนี้ยที่มากับพ่อเนี่ย
เพิ่นสิเห็น เพิ่นสิเห็น
แต่บอกไปพ่อยังทำไม่ได้แล้วมาเดือนหน้านะ
ครับ
ครับนี่ไปแก้ไขนะ
ครับ
เอาขวากหนามออกไปแล้วเราจะได้โล่งโปร่งนะครับ
อยู่ที่สิบสี่ค่
ครับ
ไป
ะ
คุณยายคุณแม่
เรามาทั้งคณะเลยเหรอคะ
ให้น้องตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวจะได้สอบไม่ได้
สีมาหมดเลยใช่ไหม